หลักเนี่ย นะครับทำให้ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 85 นะครับ แล้วก็รัฐธรรมนูญมาตรา 102 นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะมีสูงไหมไปเทียบกับ หลักโหราศาสตร์ที่ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ดร.บุญเลิศไพลินได้มีการ ทำนายทายทักเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับก็มาดูกันแล้วกันว่าผลจะเป็นยังไงแต่โอกาสในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองมีความเป็นไปได้สูงที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะและผมเรียนตลอดทุกอย่างก็จะเหมือนกับชุดวาสนาเพิ่มลาภตอนนี้เริ่มดังขึ้นแล้วใช่ไหมฮะที่กกต.จะต้องมีการติดคุกและรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและทางอาญานั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของดวงเมือง นะครับเกี่ยวกับดวงของประเทศไทย เกี่ยวกับดวงของอนุทินชาญวีรกูลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็การแก้กรรมหรือการแก้ดวงนะครับที่เกิดขึ้น
สุดหล่อคะอยากรู้ดวงเมืองมีนายกใหม่แล้วจะเป็นยังไงคะจะเป็นแบบเดิมแบบชิปวอดไว้เคยทายไปแล้วเนาะว่าถ้าเกิดเอาผู้หญิงมาเป็นแม่ทัพนะครับจะทำให้ดวงเนี่ยกระตุ้นได้แรงมากในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าเป็นช่วงที่นารีมีกำลังนะครับผม
แก้ดวงเมืองก็ต้องแก้ตามเคล็ดเมืองเท่านั้นนะครับผมแล้วดวงคุณสุปจีเนี่ยก็ถือว่าแก้ดวงพรรคภูมิใจไทยนะครับทำให้พรรคภูมิใจไทยอาจจะเป็นรัฐบาลต่อได้เลยแล้วดวงคุณสุปจีก็อยู่ในระดับที่สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ด้วยนะครับผม
มีคุณสุภจีอยู่ข้างๆนะครับพร้อมจะสลับตัวเป็นนายกได้ตลอดเวลา <laughs> ข้อที่1ข้อที่2คือ ท่านอนุทินเนี่ยเกิดลัคนาเมษราศีสิงห์นะครับตอนนี้นะคนที่เกิดกันสิงห์มีนในหมวดของลัคนาราศีแล้วก็ราศี 20% เนี่ยนะครับนิ่งไว้ดีที่สุดทำอะไรมากไม่ได้พูดมากยิ่งซวยนะครับคนเกิดลัคนาเมษเนี่ยโดนดาวพฤหัสยกหน้าแล้วก็ดาวเสาร์วินาศดวงวินาศแปลว่าซ่อนเร้นเพราะฉะนั้นก็หลบอยู่หลังม่านเวลามีปัญหาอะไรก็อย่าออกสื่อบ่อยคนอื่นมาตอบให้ลูกน้องมาตอบก็ได้แล้วก็หลบหลังม่านหลังพรมไปใต้พรมไปซุกไปถ้ามีถองคอเนี่ยยังไงก็ไปได้เรื่อยๆครับแต่ว่าอาจจะมีช่วงอีกประมาณสัก 3-4 ปีที่ดาวมันเกิดการวิปริตอีกรอบหนึ่งก็อาจจะค่อยว่ากันใหม่สุดท้ายแล้วผมก็ขอยืมคำท่านอนุทินมาใช้ครับอยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็จริงๆนะคะถือยาดมจงเจริญนึกว่าแค่เรื่องจ้อจี้ยอมใจโหนบ้านนี้แล้วค่ะ
นายกคนต่อไปจะเป็นนายกที่ถือยาดมจงเจริญไว้ในมือครับเพราะว่าถือแล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองเหมือนชื่อยาดม
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดักไว้แล้วประมาณนี้ครับผมอธิบายพอให้มีแนวทางให้เดาได้เท่านั้นเองนะครับผมส่วนตัวเนี่ยใครก็รู้ว่าผมเชียร์ท่านพีรพันธ์แต่ผมก็รู้แหละว่าท่านพีรพันธ์เนี่ยสสก็ย้ายออกเยอะมากนะครับสสเขตอะแล้วก็บัญชีรายชื่อก็อย่างที่เห็นนะครับผมนี่แค่เลือกตั้งเสร็จนะครับฟ้าฝนนี่คะนองเลยเดี๋ยวเรามาดูโมเมนต์ท่านอนุทินในอดีตนะครับที่ท่านพูดบาง word ไว้แล้วมีผลต่อโชคชะตาในปัจจุบันแล้วนำมาใช้ได้นะครับผม
สั่งงานวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นก็
You know me little go คุณรู้จักผมน้อยไป
อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ รอให้ได้
ส่วนผมก็อาจจะเสียใจเล็กน้อยนะครับอยากให้ท่านพีรพันธ์ท่านได้มากกว่านี้สักหน่อยแต่สุดท้ายแล้วก็ธรรมะเราใดก็ล้วนแต่เกิดแต่เหตุครับมีกรรมเป็นปัจจัยทั้งสิ้น อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผมวันนี้ท่านอนุทินแต่งงานตรงกับดาวเสาร์ย้ายแล้วตรงกับศุกร์13ท่านต้องการแก้ดวงอะไรหรือเปล่าคะหรือแก้เคล็ดอะไรไหมถ้าเรื่องศุกร์13ไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับโหรไทยครับถ้าเป็นดวงไทยเนี่ยที่ท่านอนุทินแต่งงานวันนี้เนื่องจากว่าดาวเสาร์ย้ายเกณฑ์ของท่านอนุทินน่ะโดนดาวเสาร์เล็งดาวจันทร์มีกลอนโหรได้กล่าวว่าเสาเล็งจันทร์ทับจันทร์จากพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีเป็นเกณฑ์ที่หย่าร้างในเรื่องความรักแล้วก็เป็นเกณฑ์ที่มีปัญหาเกี่ยวกับข้อตกลงข้อสัญญาเหมือนที่ท่านโดนออกจากมหาดไทยตอนสมัยท่านนายกบุญอิงนั่นแหละครับผมเหมือนตกลงกันแล้วก็มีปัญหาอะไรประมาณนี้จังหวะที่ท่านเปิดตัวภรรยาท่านเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วก็จังหวะที่ท่านเข้าไปไหว้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยล้วนแต่มีหลักการทางโหราศาสตร์ซ่อนอยู่ทั้งสิ้นนะครับผมสำหรับใครที่เรียนโหราศาสตร์นะครับก็ไปเปิดฤกษ์ยามหรือว่าจังหวะดาววันนั้นดูนะครับก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นว่าท่านมีหลักเกณฑ์หลักการหรือว่ามีใครแนะนำอย่างไรประมาณไหนนะครับผมสุดท้ายแล้วท่านนายกยังมีคู่นับประสาอะไรกับเรานะครับจงเจริญนะครับแพ็คคู่สำหรับคนมีคู่และแพ็คเดียวนะครับสำหรับคนโสดนะครับได้ทั้งสองแบบเลยฝากไว้ด้วยนะครับผมอยู่ได้หลายปีมากสุดท้ายอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะผ่าดวงวิกฤต ดวงเมืองประเทศไทย ในปีพ.ศ. 2569 ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ถือว่าเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนดวงเมือง ซึ่งจากปีมะเสง 2568 มาเป็นปีมะเมีย 2569 ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถือว่าเป็นวันที่ ช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ประเทศไทยอยู่ในช่วงจังหวะของทางสองแพร่งให้เลือก นั่นก็คือ ถ้าหากว่า ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี ปัญหาความขัดแย้ง ปัญหาความแตกแยก ปัญหาความเป็นศัตรู ปัญหาจาก ประเทศเพื่อนบ้านผู้ไม่หวังดี ที่จะก่อให้เกิดปัญหารุนแรงเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างรอคอย ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย ประกอบกับปีพ.ศ. 2569 ซึ่งเริ่มจากวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป ก็เป็นปีมะเมีย ธาตุไม้ขออภัยธาตุไฟอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้น ในการที่จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากที่บอกว่าปัญหาความขัดแย้งปัญหาความแตกแยกปัญหาความเป็นศัตรูปัญหาที่จะก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจเกิดขึ้น เป็นช่วงของทางสองแพร่งให้เลือก ถ้าหากว่าเลือก ไปในเส้นทางที่ดีก็จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นของชาติบ้านเมืองแต่ถ้าหากว่าเลือกไปในทางที่เลว ก็จะไปในทิศทางที่ ประเทศนั้น ล่มสลายเกิดขึ้น ปัญหาความแตกแยกรอคอยอยู่ ประกอบกับ ดวงเมืองประเทศไทย ในปี 2569 นี้ ก็อย่างที่เตือนมาตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีแล้วว่า ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟ เกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่จะต้องระมัดระวัง อย่างต่อเนื่อง ช่วงจังหวะที่ผ่านมา ก็คงทราบกันแล้วว่าที่จตุจักรก็มีเหตุการณ์เพลิงไหม้ขึ้นมา กว่า 40 คูหาหลังคาเรือน ที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น ต่อจากนี้ไปก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง ไปจนถึงช่วงประมาณเดือน มิถุนาและกรกฎาที่จะต้องเตือนให้ระวังมากขึ้น เมื่อมีเหตุการณ์เพลิงไหม้ ในดวงเมืองประเทศไทย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เจ้าของธุรกิจเจ้าของบ้านเจ้าของกิจการเจ้าของโรงงาน ก็ต้องต่างฝ่ายต่างที่จะต้องดูแลกิจการของตนเองตรวจตราในเรื่องของการป้องกันที่จะไม่ให้เกิดเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้น เพราะต่างฝ่ายต่างก็ต้องป้องกันกันเอง แต่ถ้าหากว่าท่านปล่อยปละละเลยกันไป โอกาสที่จะเกิดขึ้นและก่อให้เกิดความเสียหายนั้น ตามมาอย่างแน่นอน และหลังจากช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาไปแล้ว ก็ต้องเตรียมพร้อมกับ ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นกับดวงเมืองประเทศไทย เหตุการณ์น้ำท่วมพายุตลอดจนถึงแผ่นดินถล่มที่จะก่อให้เกิดปัญหารุนแรงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ปัญหาความขัดแย้ง ก็ยังรออยู่ในดวงเมืองประเทศไทยจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา มาถึง ภัยพิบัติเหตุการณ์เพลิงไหม้ ที่จะก่อให้เกิดรุนแรงตามมาด้วย ด้วยเหตุนี้ ในปี 2569 นี้ เรียกว่าการเริ่มต้น จากวันที่ 9 ขึ้นมา และมีเหตุการณ์เพลิงไหม้ ก็เปรียบเสมือนกับการที่ ส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้น และถ้าหากว่ารู้จักป้องกันปัญหาต่างๆนั้น ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีครับ
วลักษณ์ยิ้มก็มีการทำนายว่าดวงอนุทินไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับต้องเอาผู้หญิงมาแก้ขัด นะครับก็เป็นที่มาของการแต่งงานกับภรรยาในเวลาต่อมามีการจดทะเบียนกัน ต่อมาก็ดึงสุปจีนะครับเข้ามาร่วมรัฐบาลนะครับก็จะให้มาเป็นรองนายกคุมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับนั่นคือหลักที่อนุทินทำอยู่ตอนนี้ก่อนหน้านั้นไม่รู้หมอดูคนไหน นะครับ ไปทำนายทายทัก นะครับบอกว่าอุ้งอิงเนี่ยดวงกำลังจะสวย จะต้องทำพิธีใหญ่ นะครับสุดท้ายก็มีการทำพิธีไปทั่วประเทศด้วยการสวดอัยการศึก สุดท้าย พระเหล่านั้นถูกตำรวจค้น และเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสีกากอล์ฟ นะครับการสวดอัยการศึกนะก็เป็นคำตอบนะที่ผมเคยอธิบายไปแล้วว่าสวดเพื่อสู้กับใครกันแน่ สุดท้ายก็ถูกค้น นะถูกจับกุมลามปามไปเรื่องสีกากอล์ฟเงินในวัดนะครับทำให้พุทธศาสนาได้รับความเสียหายเพราะถูกเปิดโปงในภายหลังเรื่องของพุทธพาณิชย์ นะครับก็เลยเป็นเรื่องของพระที่ถูกเปิดโปงมาเป็นระยะระยะระยะ นะครับแล้วก็หมอดูคนดังกล่าวจู่ๆก็ได้รับ พวงหลีดนะ จากทางอุ้งอิงในขณะที่รู้สึกจะมารดาเสียชีวิต นะครับและค่าดูหมอดูเจ้าเนี่ยก็ไม่ถูกนะ ไม่ถูกนะเป็นหมื่นขึ้นไป นะครับในขณะที่ สิ่งที่ตามมานะ รองศาสตราจารย์ดร.บุญเลิศไพลินนะครับหรือได้รับฉายาว่าโหรสวท่านก็บอกว่า ยุค รัชกาลที่10เนี่ยจะเป็นยุค ชาววิไล นะครับท่านได้โพสต์บอกว่า โหราธิบดีในรัชกาลที่1ได้มีการทำนายทายทักตามบัญชาของ รัชกาลที่1ไม่ใช่ฤาษีลิงดำ นะครับ รัชกาลที่1ยุคมหากาพย์ นะครับยุครัชกาลที่2ยุคผ่านยักษ์ ยุครัชกาลที่3ยุครักมิตรยุคประการที่ยุครัฐบาลที่4รัชกาลที่4ยุค สนิทธรรม รัชกาลที่5นะครับยุค จำแขนซ้ายนะครับ ยุครัชกาลที่6ยุคราช โรจจันทร์นะครับ รัชกาลที่8ยุคธมิน รัชกาลที่9ยุคสกาว นะครับยุครัชกาลที่10ยุคชาววิไล ยุครัชกาลที่11ยุคไทยมหาราช ยุครัชกาลที่12ยุคจักรพรรดิราช ดังนี้แหละนะครับก็โหรบุญเลิศไพลินได้โพสต์ไว้นะนั่นหมายความว่าก็น่าสนใจนะแต่สิ่งที่ท่าน โพสต์แล้วก็น่าสนใจมากคือว่าลางร้ายของรัฐบาล นะครับ โหรใหญ่อย่างท่านภูหลวงซึ่งยอมรับว่ามีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์และ เลขศาสตร์อย่างดี ท่านได้ กล่าวถึงลางร้ายก่อนจะเกิดวิปโยค 14 ตุลาคม 2516 และ 6 ตุลาคม 2519 ว่าเกิดวิปริตจากไฟไหม้ใหญ่หลายครั้งหลายหน ท่านเรียกว่า อุบาทพระเพลิง หรือฝนตกหนักท่วมบ้านเมือง ท่านกล่าวว่านะครับอุบาท พระพิรุณเป็นต้น พอมีอุบาทพระพิรุณน้ำท่วมใหญ่ทางภาคเหนือภาคกลางในเดือนตุลาคมปี 2568 ประชาชนเป็นแสนๆคนได้รับความเดือดร้อนได้รับบาดเจ็บล้มตายไม่น้อยในเดือนพฤศจิกายนปี 2568 ฝนเทลงมาทางภาคใต้โดยเฉพาะ หาดใหญ่ ผู้คนได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ผู้คน ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากมายบ้านเรือนสถานศึกษาเสียหายยับเยิน แค่นั้นยังไม่พอ เครนก่อสร้างถล่มทับขบวนรถไฟ คนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากที่โคราชเมื่อเดือนมกราคม 2569 ต่อมา เครนถล่มทับรถ บริเวณถนนพระราม 2 อีกในเดือนเดียวกัน นะครับผู้คนบาดเจ็บล้มตาย กันอีกมากมาย อุบาททั้งหลายเกิดขึ้น ล้วนเกิดจากบ้านเมืองและผู้บริหารบ้านเมืองไม่มากก็น้อยแค่นั้นยังไม่พอการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่ 8 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2569 ยังก่อให้เกิดการซื้อสิทธิ์ขายเสียงและการโกงการเลือกตั้ง โดยน้ำมือของเจ้าหน้าที่รัฐ และ กรรมการการเลือกตั้งและบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง QR Code และ Barcode ซึ่งจะ ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 85 ซึ่งกำหนดไว้ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งใช้ วิธีออกเสียงคะแนนโดยตรงและ ลับเนื่องจากการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เป็นความลับอีกต่อไป ทั้งนี้เพราะกกต.และเจ้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งสามารถรู้ได้ว่าใครเลือกพรรคไหนผู้สมัครพรรคใดเบอร์ใดนั่นเอง นะครับ ข้อมูลเหล่านั้น นอกจากเป็นอันตรายต่อการเลือกตั้งแล้วเป็นอันตรายต่อการเลือกตั้งครั้งต่อไปด้วย นะครับ จึงเป็นอันตรายต่อประชาธิปไตยของประเทศไทยต่อไปในอนาคตอีกด้วยลางร้ายที่กล่าวมายังไม่หมดยังมี สุริยุปราคาในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 ในราศี กุมภะ ท้ามุมร้ายเล็งดาวมฤตยูนะครับดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของอนุทินชาญวีรกุล วันที่ 3 มีนาคม 2569 นะครับจะเกิดจันทรุปราคา ในราศีสิงห์ทับมฤตยู นะครับอาทิตย์จันทร์ศุกร์ ของอนุทิน อีกส่ง กระแสร้ายโดยตรงกับเจ้าชะตายิ่งไปกว่านั้น ดาวเสาร์ เข้าราศีมีนตั้งแต่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นวินาศกับลัคนา ดวงเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ หมายความว่าดาวเสาร์เกิดจรขึ้นมา ซึ่งเป็นเจ้าเรือนราศีมังกร ราศีกัมมะ หรือการงานหรือผู้ทำหน้าที่ นะครับการงานของกรุงเทพมหานคร คือรัฐบาลตกวินาศกับดวงเมืองกรุงเทพ ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว และเกิดขึ้นท้า ทำให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ นะครับแล้วรัฐบาลชุดนี้จะได้ไปต่อหรือไม่จะฟอร์มรัฐบาลเก้อหรือไม่ คงไม่ต้องเฉลย คำตอบใช่ไหมครับนะ โหรบุญเลิศไพลินนะหรือรองศาสตราจารย์ดร.บุญเลิศไพลินคณบดี คณะรัฐประศาสนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตได้ นะแสดงความคิดเห็นไว้ ก็อย่างที่ผมเรียนนะหมอดูก็มีการทำนายว่าดวงอนุทินจะต้องไปแก้เอาผู้หญิงมาแก้ เพราะดวงอนุทินกำลังมีปัญหากับดวงเมืองนะครับเขาก็เลยไปจดทะเบียนกับภรรยา นะครับสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อนะเป็นโหราศาสตร์บางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจไม่เชื่อบางคนก็อาจจะบังเอิญ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงซึ่งรวมทั้ง10ศาสตร์แล้วมีความเป็นไปได้สูงว่ามีความเป็นไปได้สูง 1 การเลือกตั้งเป็นโมฆะ ถ้าไปย้อนดูประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราคงเห็นนะครับ ว่าเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าน้ำท่วม นะครับไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอุโมงค์ถล่มรถไฟใต้ดินถล่ม รถไฟถล่ม นะครับ แล้วก็มาเกิดเหตุการณ์อีกหลายเหตุการณ์เนี่ยรถไฟ เครนถล่มเข้าหารถไฟ เครนรถ สะพานถล่มเข้าหารถซึ่งมันเป็นสิ่งที่มัน ไม่ควรเกิดนะ ฮะและมีคนได้รับบาดเจ็บและล้มตายจำนวนมาก ตอนนี้ นะครับ ท่านดร.บุญเลิศไพลินนะบอกว่า13 กุมภาพันธ์นะครับ มัน จะมีการเคลื่อนตัวคือดาวเสาร์เนี่ยมันจะเป็นวินาศกับดวงเมือง นะครับแล้วก็ ดวงอนุทินเนี่ยนะตั้งแต่วันที่3มีนาคมก็จะเกิดจันทรุปราคา นะก็จะส่งผลร้ายกับทางฝั่งอนุทิน นะครับมีความเป็นไปได้ไหมที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะ นะครับในสถานการณ์ปัจจุบันในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงไหมสูงมากนะครับเพราะเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี 2549 นะครับ ในยุคของทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี 2557 นะครับก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ นะครับในสมัย ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ซึ่งปัจจุบัน นะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามีเหตุการณ์ที่น่าสนใจ2รอบ นะครับก็คือ 1 กกต.ยอมรับว่าการเลือกตั้งที่น่าน นะครับการเลือกตั้งที่อุดรธานีการเลือกตั้งที่กรุงเทพมหานครเป็นโมฆะ ตอนนี้ เมื่อเป็นโมฆะเสร็จก็ไปซ้ำรอยปี 2517 ก็แบบนี้การเลือกตั้งเป็นโมฆะให้มีการเลือกตั้งใหม่รัฐธรรมนูญมาตรา 102 กำหนดไว้นะครับว่าจะต้องเลือกตั้งพร้อมๆกันทั้งประเทศนั่นหมายความว่า คราวที่แล้ว เลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์ปี 57 นะครับก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แบบนี้คราวนี้ก็จัดให้มีการเลือกตั้งวันที่22 กุมภาพันธ์คราวที่แล้วก็เหมือนกัน นะ1 สัปดาห์2 สัปดาห์ก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ สุดท้าย นะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินว่าเป็นโมฆะคราวนี้ก็เหมือนกันหลักการเดียวกันนั่นคือประการที่เราได้เห็นคือประการแรกประการที่2เรื่องบาร์โค้ดเนี่ย รัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดเจนว่าห้ามเลยนะห้าม ต้องดำเนินการ เลือกตั้ง <coughs> เป็นทางลับจะมาตรวจสอบโน่นนี่นั่นไม่ได้ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นกรณีใหม่แล้วก็ถูกวิจารณ์เป็นจำนวนมาก ทำให้ สถานการณ์จนถึงขณะนี้ เป็นประเด็นไฮไลท์ร้อนๆเลย2ประเด็นหลักเนี่ย นะครับทำให้ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 85 นะครับ แล้วก็รัฐธรรมนูญมาตรา 102 นะครับนั่นหมายความว่าโอกาสที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะมีสูงไหมไปเทียบกับ หลักโหราศาสตร์ที่ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ดร.บุญเลิศไพลินได้มีการ ทำนายทายทักเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ นะครับก็มาดูกันแล้วกันว่าผลจะเป็นยังไงแต่โอกาสในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองมีความเป็นไปได้สูงที่การเลือกตั้งจะเป็นโมฆะและผมเรียนตลอดทุกอย่างก็จะเหมือนกับชุดวาสนาเพิ่มลาภตอนนี้เริ่มดังขึ้นแล้วใช่ไหมฮะที่กกต.จะต้องมีการติดคุกและรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและทางอาญานั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ